เอางี้ดีกว่าคิดไงมาลงการเมืองพี่
ไม่ได้คิดเลย
<laughs> เพราะฉันไม่ได้คิดนะสิ
ไม่ได้คิดเพราะว่าจริงแล้วมันก็มีเวลาจำกัดที่ทำแต่ผมคิดว่าก็โอเคอะผมว่าเดินหน้าต่อเพราะว่าเราทำมาแล้วแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าผิดนะเพราะเราอย่าไปเสียใจกับการที่ตัดสินใจไปแล้ว
ทำไม
อ่าอะไรที่เกิดไปแล้ว
อ่า
ใช
ย่อมดี่ที่สุด
ย่อมดีที่สุด
เขาบอกว่าเวลาขับรถเนี่ยอย่าไปมองกระจกหลังมากมองนิดหน่อย
น้องเดี๋ยวพอ
อ่าอ๋ออ๋อ
ถ้ามองในกระจกหลังมันก็ขับไม่ได้มองไปข้างหน้า
ต้องมองไปข้างหน้า
แล้วมองเวลาเตือนสติข้างหลังมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นบทเรียน
แค่นั้นพอ
โอ้ยเอามาใช้ตัวนี้ได้ด้วย
เอ้ย มีคำคมได้เลิศ
อ้าวใช่จริงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นแหละ
จริง อืม
ก็ต้องมองไปข้างหน้า
พี่มองการเมืองทุกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วุ่นวายเนาะผมว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เป็นความหวังคือเห็นคนรุ่นใหม่คนที่แบบมีการตื่นตัวมากขึ้น
อืมอืม
ผมว่าอันนี้มันช่วยให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะการเมืองนี่นะน้องผมว่ามันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งไงจริงแล้วมันคือจิตวิญญาณมันคือปรัชญาในการดำเนินชีวิตนี่นะเมื่อเราพูดว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันคืออะไรมันคือ
อืม ค่ะ
freedom กับ equality คืออิสระเสรีภาพกับความเท่าเทียมกันอย่างชีวิต
เท่าเทียม
อ่า
ของพวกเราผมว่าก็เหมือนกันแหละ
อ่าใช่
ใช่เวลาหนูกินข้าวแล้วหนูจะโหวตกัน
คือไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยฟังเพื่อนคุณเลยแต่ว่าคุณบอกว่าคุณเป็นประชาธิปไตยวันเลือกตั้งมันก็ไม่ใช่มันผมว่า
มันก็ไม่ได้มันต้องอยู่ในจิตวิญญาณเราอืม
จิตวิญญาณใช่หรือแม้กระทั่งอย่างเพศที่สามผมว่านี่ก็เป็น
ค่ะ
LGBT
หัวใจนะว่าคือมันคือการเท่าเทียมกันไง
ใช่ใช่
อ่าถูกถูก
ถูกต้อง